สบายดี FC เบิดทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเตยมื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ EP 3เด้อมื้อที่3มื้อนี้เป็นมื้อห้างหรือว่ามื้อกินมื้อทานทุกคน ญาติพี่น้องก็จะมาแต่ไกลก็มื้อนี้ล้มงัว3ตัวเพื่อ จัดงานนี่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเมื่อวานล้มตัวหนึ่งมื้อนี้ล้มอีก3ตัว เพราะว่าพี่น้องจะได้มาร่วมกินร่วมทานหลายมื้อนี้ ไปทุกคนเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลย ตอนนี้เนาะเราก็ดังไฟ หาแล้วดังไฟเขาเจ้ากำลังพากันขูดมันอยู่เพราะว่าจะได้เฮ็ด เผาเราก็ขูดมันเนาะ ขูดงัว บ่เตยจะบ่ถ่ายเห็นเด้อเราจักหน่อยจะไปถ่ายตอนที่ เขาเจ้า ตอนแต่งกินเฮ็ดหยังอาหารการกิน เพราะว่าอย่าติดลิขสิทธิ์เนาะโอกาสบ่อยากถ่าย แล้วทุกคน อยู่เบิ่งงานเขาเจ้ายัง ล้นมันอยู่ล้นเผามันอยู่ เบิ่งนี่พากันให้แล้วนะ จะเป็นบ่อนแต่งกินเด้อ ตอนนี้กำลังปาดซีนงัวอยู่
ท่านพ่อลูกแป้งเจ้าเลย
สามตัวเด้อมาเนี่ยน้องหัวหน้า สามตัว คือว่าบ่ปากบ่ว่าเลยล่ะ
มันนี่ไปเก็บขาวมาหรือปังนี่แต่
<laughs> อันนี้ซื้อบ่เท่าฮักลูกเคย <laughs> ลูกเคยบ่ให้ตีได้เธอนะ
มึงขนาด ถึงหนังแล้วค่ะ
เออออกนะ เลือกซีนเลือกหยังอยู่ เพื่อจะไปเฮ็ดเมนูนะทุกคนตอนนี้ แม่ครัวกำลังมา ตอนนี้เขาเจ้ากำลังใส่ผักอยู่ตอนนี้ผู้ชายจะแบ่งหน้าที่กันเด้อผู้ชายจะได้ ขางัวแล้วก็ ปอกซีนเลือกซีนเลือกหยัง จักหน่อยก็ผู้หญิงจะได้มาเฮ็ดลงมือ
เห็นเมนู
เมนู <laughs> เมนูตัวเสือ กินนอซอยจุ้เลยขอให้ถ่ายให้
ใช่แล้ว
เนาะตัวนี้ อายุบ่นี้ตัวนึงแล้วอยู่ทางนั้นยังเฮ็ดบ่แล้วโคบ่แล้วเด้อสองตัวเด้อมาเนี่ยขาเป็นสามตัว ตัว
ที่ซาสูนี่ เอาเบอร์ไปแล้วไปเลยอันนี้ว่าที่เดียว
ที่ได้ตัดลงแล้วแหละสู้
ชุ่มให้เนาะ
น่าให้ตัดเรียกบอลมาให้ตัดลง
นี่เนาะทุกคน อันเรื่องแต่งอยู่โคกิจะเป็นเวียกผู้ชายเด้อแล้วก็จักหน่อยเฮาตัดสินตัดหยังแล้วแล้วก็
เค็ดคอยเอา
ผู้หญิงก็จะได้เป็นผู้ แต่งกินเนาะอันนี้จะเป็นผู้ชายกะเกียมให้มันสาวหนุ่มแล้วก็คนเฒ่า หรือว่าพ่อเฮือจังเนาะ อ้าวมื้อนี้อยู่กับ <laughs> อ้าว พอเฒ่าผมเลยเนี่ย
ไอ้ก่อนมึงเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวผมบ่ลืมตัวนี้เนาะ ไอ้ก่อนมึงเอ้ย
เบิ่งนี่จะตัดเป็นอันโขนงเด้อทุกคน อันนี้อาหารเลย
อาหารลืมก็
โหลงเมืองหลา
โคเลอะเลอะอ้าว
โหลงเมืองหลา
โคลงเมืองลา <laughs> เมืองสิงห์บ่ได้อ่ะ
สิงได้อันนี้สิงเรา
ซื้อบ่ได้แต่ว่าบ้านเฮาไม่ได้
นี่เนาะบรรยากาศทุกคน
การควบคุมเนาะ
อากาศหนาวๆเลยนะหมอกคุมมาละ
สัมภาษณ์นะดูจับภาพเลยเนาะ
นี่เจ้าภาพยังนอนบ่ตื่นเลย นอก บ่ว่า
งานยังเหลือเนาะ ภาพ
เอ้ยตอนนี้ ตอนนี้ประมาณ5 โมงเนาะพากันหิวข้าวแล้ว <laughs> พากันอยากกินข้าวเด้อหิวข้าวแห้ง หลังจากขาโง่ขายางแล้วก็ กินข้าว เอาข้าวใหญ่ๆข้าวใหญ่ๆข้าวใหญ่ บ่ได้กินอะไรกินอะไร อย่าเอาอย่าเอา
อันสุกซะไปทำ
อยากกันกินเลยมาจึงแซ่บทุกคน
เอาเลย นี่
เลยเลยเลย เอ้ย มีสองบอลนะทุกคนนี่ เบอร์หนึ่งก็เอา
กลางกินกับกลางตาเอาแต่กินเริ่มด่ามาแค่เลย
อ่า อันนี้พิซซ่าสาซุกเด้อ มา ซอยจุแล้วก็มาในโต๊ะสาซุก
จ้างกินอาหาร
ยิ้มไม่กินนี่ ไหนกินหลังกันมึงคุ้มเอา
นกก็มาคือว่า
ตัวนี้กินยิ้มซุ่มมาเด้อ
นี่ก็จมครบนะ ไม่ถากินอีเทนเนอร์ตกครบเนอ มาเทละแนว นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวจะเป็นแกงเลยเด้อเมนูเมื่อกี้ เขาเจ้าผู้ชายพากันเฮ็ดแล้วก็ตอนนี้ ผู้หญิงพากันมาแต่งแล้วตอนนี้เด็ดพักเกมใส่
ให้คุณงามมานี่
แม่ละ งามแล้ว อันนี้จะเป็นน้ำโขเด้อ น้ำปูน
สาวหน่อยนี่มี
โอ้โขลงแต่เปิดเบิ่งเด้อ
ผมขาวแล้วเขากระโปรงเลย
เด้อโขลงเมื่อกี้เขาเจ้าเฮ็ดอ่ะ อันนี้เราจะเป็นแม่อุ้ยบานหน้าเด้อมาซวยเวียกซวยการ โอ้ยบ่มาเถอะ <laughs> อันนี้จะเป็นโขลง โขลงไตโยนนะ
มาจะกินน้ำหวานเนี่ยเอาจะกินน้ำหวานของ
น้ำหวานได้แล้ว <laughs> อยู่กับบ้านแม่ครัวเฮานะนี่คนงามเดี๋ยวมากันจัดๆ <laughs> อันนี้จะเป็นสาเด้อสาซะเนี่ย
ขาโง่
สาโง่เนาะ มื้อนี้ขาโง่3โตคือบ่เตว่า เบื้องต้นน่ะเนาะ เอาจังหน่อยบ่เตสิพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศสาวหลือเด้อจังหน่อยเริ่มงานแล้วบ่เตสิเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่ง ตอนนี้กำลังเอาภาษาไปวัดก่อนเด้อเราก็จังหน่อยญาติพี่น้องก็พากันมากินข้าวสามัคคีมันน่าคิด <laughs> ตอนนี้เอาภาษาไปก่อนแล้วก็ตอนแรกว่ามื้ออื่นค่อยเอาเครื่องทานไปเติม อันนี้แขกยังบ่มาเด้อ นี่เราทุกคนตอนนี้เอาภาษามาวัดก่อนเด้อ เจ้าเส้นท่าใหญ่เด้อทุกคนเจ้าเส้นท่าคันนครส่วนเนาะ หมูยกสองเดียวหมู สองเดียว สองเดียว นี่เนาะทุกคนจะเป็นวัดบ้านม่อมเด้อตอนนี้เจ้าเสท่าแห่เอาคันนกรขึ้นมา เอาภาษาเราทุกคนลง ตอนนี้กำลังเหลือเอาภาษา มาวัดก่อน ไหว้ พระเจ้าขอพรนะ
มาสามเตือ
ตอนนี้กำลังจะ อันนี้จ้าเฮซ่าเนี่ย
ปลุกปราสาท
ปลุกปราสาท
มาปลุกปราสาท
ปวดน้านะ
ผู้ว่าโชชุบไปได้นะโมตัสสะภะคะวะอันพุทธังนะภะคะวะแล้วอิติปิโสภะคะวะสัพพะโตภะคะวะ
มาเด้อทุกคนครับมาปลุกปราสาทเดี๋ยวกำลังเกมเห็นนายสางเขาจะปลุกปราสาทอยู่ ตากล่องมือกล่องเป็นไอเฟลเด้อไอหมูน้อย บาดอยเขาซอยเมืองสิงห์เป็นตากล่องทุกคน อันนี้จะเป็นวัดบาทม่อมเด้อทุกคนพระประธาน พระอยู่วัดบาทม่อม นี่ ตากล้อง
จบน้องนวลคำ ลาคนงามสาวน้อยบ้านถิ่น บ่าวตัวปี้จุกมือ ลาคำเมยสังงามเตนา มาฟังครับ ตี้บ่อนเหล้าจิวปา ปี้หันก็มักปึงตา ก้อยต้องการน้องอยู่ไกลๆ ตุงหากำเดียวน้องก็เตียวไกลหน้าปี้ไป ต้องไปหลังเหมือนนางมาที ต้องดีๆ เหมือนนางมโนรา สังมาดูกัง ยอตัวนางเบาแม่นไหนจา ปี้ว่าเบาจับตี้ไหน เตียวนี้ไปเหมือนมัดมีปี บ่าวบ้านถิ่นเปิ้นก็จอมหยอกน้องนาง บ่าวเจียงลานฟองแอบจวน บ่าวลงของนั้นเปิ้นแกวนน้องดี เปิ้นมีรถกาขี่เหนือหนตางนั้นบืนๆ อ้ายปี้มันย่างเตียวตีนสาวน้อยบ้านถิ่น ปอเบาเลี้ยวต้อง ปล่อยมันต่อน้อง บ่าวตัวปี้ฮักเมาก็ปอ จาติหน้ามีแต่แลเนาะ ได้อยู่ห่มหอจบกันจาติใหม่ จาตินี้ปี้พานเกิดเป็นคนแอบเปิ้นเบาได้ เกิดสังเบาได้ดังใจฮักเมาทำไมความใจคนเดียว บ่าวบ้านถิ่นเปิ้นก็จอมหยอกน้องนาง บ่าวเจียงลานฟองแอบจวน บ่าวลงของนั้นเปิ้นแกวนน้องดี เปิ้นมีรถกาขี่เนื้อหุ่นตั้งนั้นบืนบืน อายปีมันยางเตียวตีนสาวน้อยบันทีหินปอเบาเลี้ยวต้อง ปล่อยมันต่อน้องบ่าวตัวปีหักเมาก็ปอ ชาติหน้ามีแต่แลนอได้อยู่ห่มหอจบกันชาติใหม่ ชาตินี้ที่ผ่านเกิดเป็นคุณแอบเปิ้นเบาได้ กึดสั่งเบาได้ดังใจหักเมาน้องไปมองใจคุณเดียว